ต่อเลยมาสวัสดีครับตามสัญญาอีกเช่นเคยเที่ยวที่แล้วพาไปดูเจ้าอะไรที่แล้วเราพาไปดูอะไรนะใส่อะไรวะซีเลออนหกเที่ยวแล้วซีเลออนหกใสเทยรี่ในลาโพรพันนะวันนี้มีของใหม่ไหมครับเน่เลนซ่านีนายก็เทยรี่ในลาโพรพันนะไปดูกันมาว่าใส่ได้เป็นไงเดี๋ยวไปจับที่กานตอนไหน สวัสดีครับพี่แชมเน่ตามสัญญาสวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับเดี๋ยวมาพูดอยู่กับพี่อ่ะเขากบอะไรไม่รู้เออไม่บอกว่าใส่ไหม่อ่ะไม่เป็นไรนี่เหมือนเดิมมาใหม่อีกแล้วมาใหม่อีกแล้วครับนี่ครับนี่ครับเดนซ่าดีนายใส่เอ็นีิ่าโป้พัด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 มีอะไรใหม่ๆมาแนะนำอยู่เรื่อยใช่เดนซ่าดีนายนี่ช่างประจํากายผมนะ ไอ้ตัวนี้ชกคตัวนี้เป็นยังไงสเปคเป็นยังไงพี่แชมป์อุ้ยก็เป็นสเปคสแตนดาร์ดนะครับผมแล้วก็ปรับได้สิบหกระดับเหมือนเดิมความสูงสแตนดาร์ดเลยใช่ใช้อะไรเดิมสปริงเดิมยางรองสปริงยังของเดิมเลยการฝุ่นนี่ก็ของเดิมเนี่ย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 ใช่ใส่เดิมดีกว่าเฮ้ยใช่สิอันนี้สิเปลี่ยนก็คือแค่กระบอกชกคใช่เปลี่ยนกระบอกช็คมานครับแล้วก็ฟิลิ่งอ่ะผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองนะแต่ที่ผมคิดไว้เลยว่า มันน่าจะมาลดอาการโค้งเพงที่ด้วยรูปลักษ์และรูปทรงของรถอ่ะมันเป็นรถที่สูงเวลาหักหลบเปลี่ยนเลนเข้าโค้งหรือว่ายกซ้ายยกขวาเนี่ยมีอาการแน่นอนเพราะด้วยรูปลักษ์ของเขาแต่เจ้า้ยินในรอบโคันเนี่ยน่าจะมาแก้อาการมาแก้อาการที่พี่แชมป์ไปลองมานะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวประกอบเสร็จปุ๊กก็เดี๋ยวพี่แชมป์ก็จะพาไปลองอาจจะได้ไปลองเพราะว่าต้องขออนุญาตลูกค้าอีกทีหนึ่งใช่เพราะว่า รถตัวนี้บอกสีขาวแล้วก็ไม่อยากจะโอ้โหอันตรายมากเลยข้างในแม่งหลูนะครับผมหลูหลูหลูก็เดี๋ยวผมให้ทีมช่างเคื่อยกันใส่โชว์ให้เรียบร้อยก่อนแต่แววๆมานะครับผมใส่ยีแมนจะไปเอามาใหม่อีกคันแล้วโอ้ยน่าจะเอามาไว้ให้หลูคาเทสด้วย่ก็เตรียมเตรียมพบเตรียมพบกับครับ เตรียมพับกบพบกับก็ไม่เล่นเลยดิครับกบพบกับกาเดนซาดีนายนะของเคซีแร็ซซิงเร็วๆนี้อาจจะได้ใส่สองแบรนด์ว่าแล้วก็ลองดูว่าเดือนนี้ใส่แบรนด์อะไรเดือนถัดไปของแบรนด์อะไรก็เอามาลองก็เอามาลองใช่ใช่เอาให้ลูกค้าลองใช่เอาให้ลูกค้าลอง รามาลองรถกันก่อนตัดสินใจก็เหมือนใช่ก็เหมือนตัวตัวซีรัลเจ็ดครับผมลูกค้ามาจองทั้งดารงดารานักร้งมาขอลองเราเพียบเพียบแล้วก็ซื้อกับเราไปเพียบเพียบเัียกับตังค์เพียบโอเคจะไปดูกันจะไปดูกัน ตะรถไม่มีช่องโยนแน่เอาแล้วเจ้ายักษ์เขียวเนี่อุ้ยไปอ่ะนึกว่าโชคขายโอ้โหมาๆๆๆปลอไปใส่อ๋อเออมาๆเดี๋ยวไปดูข้างนู้นต่อไปๆๆๆ ผมกับเจ้าเดนซาดีนายนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วเพราะว่าใส่โชว์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเทยินเอนดูราโปพัดนะฮะ mm hmm. กะเอารถมาลองฟ mm ิลลิ่งดีขึ้น mm hmm. ครับดีขึ้น mm hmm. แต่ว่าน่าจะต้องไปไล่ไล่เบอร์อีกทิหนึ่ง mm hmm. เพื่อให้ตอบโจทย์กับแต่ละท่านที่ใช้งานจะได้ตอบโจทย์ได้เพราะความนุ่ม ดีครับในเรื่องของความนุ่มโอเคเลยลดแรงกระแทกเยอะครับโคง้งแต่อาการโค้งเนี่ยผมว่าต้องไปลองไล่เบอร์ดูว่าคนไหนชอบแบบไหนฮก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆออกมาอีกผมก็จะมาถ่ายเก็บแล้วก็ไปโพสให้ดูไว้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับ เพื่อนๆและก็พี่น้องลูกคา้าทุกท่านกับคลิปนี้ก็ฝากเพจเพจ a คซีเรซิ่ง o o k t i ๊ t o k IG y o u t u อ e ของ KC Racing ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ Here